ข่าวแรกวันนี้ค่ะเราเริ่มกันที่พระเอกหนุ่มเกรทวรินทรนะคะที่ก็ได้อัปเดตสถานะหัวใจค่ะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีใครนะคะยังโสดอยู่ค่ะเพราะว่าก็แฮปปี้กับการอยู่คนเดียวนะคะส่วนความสัมพันธ์กับนางเอกสาวเก้าสุภัสราพี่เกรทก็บอกว่ายังลุ้นไม่ขึ้นนะคะเพราะว่าไม่ได้มีอะไรเป็นแค่พี่น้องที่สนิทกันเท่านั้นค่ะ ยังคงคอนเซปต์หนุ่มโสดต่อเนื่องนะคะหลังพระเอกหนุ่มเกรทวรินทรอยู่ในโหมด safe zone มาพักใหญ่แต่ก็ไม่วายแอบขยันคอมเมนต์หยอดนักแสดงสาวเก้าสุภัสรากันไปมาผ่านโซเชียลอยู่บ่อยๆนะคะก็ทำให้แฟนคลับเนี่ยเชียร์หนักขึ้นลุ้นให้รักกันนอกจอเลยละค่ะงานนี้พี่เกรทวรินทรก็ยังยืนยันคำเดิมนะคะว่ายังโสดสนิทไม่ได้มีสาวแอบซ่อนเพราะว่าก็ยังรู้สึกแฮปปี้กับการอยู่คนเดียวแล้วก็ไม่เหงาส่วนกับเก้าสุภัสราก็แค่น้องที่สนิทกันเป็นอย่างอื่นไม่ได้ที่เม้นแซวกันก็คือปั่นเฉยๆบริสุทธิ์ใจพร้อมกับย้ำว่าตอนนี้ไม่อยากมีแฟนจริงๆเรื่องแบบนี้ขึ้นอยู่กับจังหวะไปฟังเสียงพี่เกรทกันหน่อยค่ะ
ไม่มีจริงไม่มีจริงไม่มีจริง แค่รู้สึกว่าแบบ หลังจากที่ผ่านๆมาเรารู้สึกว่านะตอนเนี้ย จุดเนี้ยสบายใจดีก็เลยแบบยังไม่อยากที่จะเริ่มได้พูดคุยกับใครอะไรเท่าไหร่แต่ว่าแต่พอเป็นเป็นข่าวกับแบบอย่างแจ็คกี้อย่างก้าวอย่างเงี้ย ก็มีคอมเมนต์ให้สนุกสนานกันอยู่ เราก็ได้เข้าไปดูเออก็ตลกตลกดีอะไรเงี้ยครับก้าวเนี่ยอย่าใช้คำว่าหยอดผมอย่าใช้คำว่ากวนผมดีกว่าไม่ได้หยอดไม่หยอดเออกวนกวนตอนนี้ผีไม่ผลักแล้วแต่พวกพี่จะผลักแกเอาส่วนตัวเลยคือจริงๆไม่ไม่ได้คิดว่าจะปั่นขึ้นอะไรนะเพราะว่าเรากับน้องก็ บริสุทธิ์ใจที่จะเป็นพี่น้องกันเราเคยคุยกับที่บ้านแล้วเราคิดว่ามันเป็นมันเป็นแล้วแต่จังหวะมากกว่าคือถ้าสมมติว่า เราจะมีก็ให้อนาคตมันพาไปไม่ได้ว่าจะต้องมีเพื่ออะไรแบบนี้